เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกันเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพาไปดูวิธีฟาร์มโคเอิญของผมนั่นเองนะครับเพราะในบางคลิปทุกคนอาจจะเห็นโคเอิญผมน้อยนะครับเพราะว่าการทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ผมเนี่ยใช้โคเอิญเยอะจริงๆสำหรับวิธีการลงไปฟาร์มของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากจะถือ P90 โง่ๆลงไปพร้อมกับเกาะ5ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาลงไปฟาร์มกันที่คลังแสง ซึ่งเป็น map ที่จะพาเรารวยเร็วที่สุดแล้วล่ะครับจะสนุกแค่ไหนจะรวยเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด ราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ แล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้นลิงก์ใต้คลิปนะครับ กิจกรรม Lucky Coin Season 2 Comeback แจก Poco X6 Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ก็สำหรับวิธีการฟาร์มของผมนะครับผมก็จะไปเล่นข้างในคลังแสงเนาะเพราะว่าข้างในคลังแสงเนี่ยจะเล่นง่ายสุดๆเลยแหละครับอย่างมากเนี่ยก็จะมีประมาณ1ตี้ครับถ้าเราเคลียร์ได้หมดเนี่ยทั้งคลังแสงก็จะเป็นของเราเลยแหละครับสำหรับสไตล์การฟาร์มของผมก็จะมีประมาณนี้เลยแหละครับ อยู่ๆกระสุนปริศนาก็ลอยมาครับก็เพราะแบบนี้เลยล่ะครับผมก็เลยเลือกที่จะเล่นข้างในถ้าคิดจะเล่นข้างนอกนี่ก็เจอบ่อยแหละครับสำหรับกระสุนปริศนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเล่นข้างในเลยดีกว่านะครับดูเหมือนว่าข้างในเนี่ยกำลังนัวกันเลย ข้างในก็ดูเหมือนว่าจะศพเกลื่อนเลยล่ะครับถ้ารอดออกไปได้นี่ผมอิ่มแน่นอน ข้างๆมีเสียงย่องครับน่าจะมีตัวเดี๋ยวเราเข้าไปเคลียร์กันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยไปตัวหนึ่งครับดูเหมือนว่าข้างในจะมีด้วยนะครับ ร่วงอีกหนึ่งครับไม่รู้ว่าข้างในจะมีอีกตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะปิดประตูไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องเติมกระสุนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกระสุนไม่พอRPK ซะด้วยครับติดโล่มาอีกข้างนอกยังมีคลื่นเสียงอยู่นะครับน่าจะยังไม่หมดเดี๋ยวระหว่างนี้เคลียร์ของรอเขาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่คือเกลื่อนมากเลยครับทุกคน ไอตัวข้างนอกเหมือนว่าจะเข้ามากันแล้วครับไม่รู้ว่าไอตัวข้างนอกเนี่ยตีเดียวกันกับตัวข้างในหรือเปล่าครับ แล้วมากัน2ตัวซะด้วยถ้าผมรอดออกไปได้เนี่ยอิ่มแน่นอนครับเกมนี้เป็นแบบนี้ผมจะเล่นดักรอข้างในเลยนะครับว่าถ้าดันไปเนี่ยผมเสียเปรียบเขาแน่นอน เรียบร้อยครับเหลือ1ตัวไม่รู้เขาจะเข้ามาหรือเปล่าครับสำหรับตัวสุดท้าย เปลี่ยนหมวกก่อนละกันครับเพื่อความปลอดภัยของหัว เฮ้ยแล้วไม่ตายโอ้โหแล้วไม่ตายซะด้วยครับดูเหมือนว่าจะเป็นเกาะสีหรือเปล่าแต่ไม่ตายเฉยเลยอย่างดีนะครับที่เมื่อกี้ผมเลือกเปลี่ยนหมวกไม่งั้นเนี่ยผมร่วงแน่นอนครับ โอ้โหทุกคนแล้วผมพลาดว่ะโอ้โหคือแบบจังหวะผ่าตัดโอ้โหผมพลาดว่ะผมน่าจะแบบวิ่งชาร์จไม่วิ่งชาร์จก็น่าจะยังไม่ผ่าตัดว่ะช็อตนี้ นะครับเกมนี้ขอแก้ตัวกันหน่อยละกันครับ Double kill ครับสวยๆครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะเข้าข้างในคลังแสงเลยแล้วกันนะครับศพนอกเนี่ยผมจะไม่เก็บเนาะเพื่อนเขาน่าจะมีอีก2ตัวครับเก็บศพเนี่ยมีหวังเป็นแบบเกมเมื่อกี้แน่นอนเลยล่ะครับ ตอนเข้าเนี่ยก็จะลำบากนิดหน่อยครับตีหลังก็มีตีหน้าก็มา เข้ามาแล้วนี่ก็ต้องวิ่งหา safe เป็นอันดับแรกเลยแหละครับใครจะยิงใครไม่สนแล้วครับขอหา safe ก่อนแล้วกันเผื่อจะเจอของดงของแดงพอได้ต่อทุนเกมต่อไปครับถ้าตายมาเนี่ยก็ยังมีของแดงต่อทุนครับ แดงจริงๆครับ เดี๋ยวในเกมนี้ผมจะดักในห้อง safe ก่อนละกันนะครับให้ตีเขากับตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงกันก่อน เฮ้ยแล้วพี่แกหลงมาไงเนี่ย ผมเพิ่งจะขึ้นมาดักโอ้โหพี่แกก็รีบเกินครับ ระหว่างนี้ผมก็จะอยู่ในห้องนี้ยาวๆเลยนะครับรอให้ศัตรูยิงกันเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเป็นมือที่3ในระหว่างนี้ก็มาดูศพกันก่อนครับตัวนี่เขียวอือเลยยิงไปยังไม่นานเลยครับเขียวยันปืนตอนนี้พี่แกเล่นเป็นฟอร์ครับ คลังแสงตอนนี้คือเคลียร์เรียบร้อยครับเหลือแค่บอทเดี๋ยวเราไปวิ่งเก็บของกันครับ โอ้โห MK ครับอิ่มดีจริงๆครับมือที่3เนี่ย และมีแต่ศพฟรีทั้งนั้นครับ วันนี้ได้มาเป็นฟอร์ครับ ราคาเหมือนว่าจะดีกว่า เมื่อเก็บศพเสร็จนะครับก็จะมาไล่เคลียร์บอทนะครับเพื่อแงะกระสุนไปขายเนาะกระสุนเนี่ยก็ราคาดีเหมือนกันนะครับสำหรับ A1 เนี่ยกระสุนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปออกกันเลยดีกว่า มูลค่าเกมนี้ครับออกมาได้ 490,000 ครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เกิดใกล้ประตูแดงครับสังเกตได้ว่าผมก็จะวิ่งไปกดทางออกให้ศัตรูนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะตัดกำลังศัตรูออกไปด้วยนะครับเพื่อมีตัวอยากออกครับ เมื่อกดให้ศัตรูออกแล้วผมก็จะแวะไปดูลิ้นชักฝั่งตรงข้ามครับเพื่อได้กุญแจดีๆ จากนั้นผมก็จะเข้าไปเล่นข้างในคลังแสงกันเลยครับไปดูกันว่าเกมนี้ผมจะออกเท่าไหร่ครับ บอทในคลังแสงเนี่ยก็เยอะครับทุกคนก็อย่าลืมเตรียมกระสุนกันมาเยอะๆเนาะ ในจังหวะนี้นะครับผมก็จะโซ้ยกระเป๋าบอทพร้อมช้อปปิ้งครับ ต่อมาอันดับแรกครับก็ต้องหาเซฟฟรีกันซะก่อนครับหาของดงของแดงใส่เซฟสักหน่อยครับก่อนที่จะไปไล่ยิงศัตรู เอ้ยแล้วหัวมังกรมาครับเกมนี้ก็พอได้ครับประหยัดใส่เซฟสักหน่อยครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยอยากจะได้ของแดงมากกว่า อ๋อสำหรับเกมนี้นะครับยังไม่มีตัวมาสักตัวเลยเนาะระหว่างนี้ก็จะไปฟาร์มบอทกันเลยดีกว่าเนาะดูเหมือนว่าคลังแสงจะเงียบครับเกมนี้ก็จะไปหาไล่เก็บกระเป๋าแงะกระสุนกันเลยดีกว่าครับถ้ายังไม่มีตัวเข้ามาอีกก็จะรีเกมครับ และเกมนี้ครับดูเหมือนว่าศัตรูจะย่องเข้ามาครับไม่รู้ว่าเข้ามาตอนไหนหล่อซะเพื่อนผมไป2คนเลยครับ ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าผมกับศัตรูในช็อตนี้นี่นั่งเกือบจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามีศัตรูอยู่ข้างๆแล้วศัตรูเนี่ยผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าผมจะไปชาร์จ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แต่ผมเนี่ยก็ยิงบอทโชว์ไปหนึ่งทีครับศัตรูนี่ก็เก็บของเพลิน ยังไม่พอแค่นั้นครับนั่งผ่าตัดเป็นเพื่อนกันอีกครับมันก็ชิลเกินครับทุกคน และพี่แกก็ยังนั่งผ่าตัดชิวๆเลยแหละครับไม่เอะใจอะไรเลยสงสัยว่าพี่แกจะเจอสิงโตแล้วครับฟาร์มนานไปหน่อยฮะนั่งเพลิน และเกมนี้ครับผมก็ได้ออกอย่างปลอดภัยครับ และมูลค่าการออกเกมนี้ครับอยู่ที่ 500,000 ครับยิงไป1ตัวการฟาร์มผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับยิงไปตัว2ตัวอิ่มก็ออกครับไม่ต้องโลภมากก็ทำแบบนี้ไปซ้ำๆครับจากที่ผมจนๆเนี่ยผมก็จนลงกว่าเดิม มาลุยกันต่อครับทุกคนรอบนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าเกิดใกล้คลังแสงมากๆเลยแหละครับ เกือบตายครับโดน RPK เข้าหน้าอกพี่แกล่อเอาซะถึงเข้าเกมเลยนะครับ บอกเลยครับว่าแค้นนี้ต้องชำระครับ ไอตัว RPK นี่แหละครับ หนูไปนอนเป็นไงล่ะ บอกนะครับว่าแค้นนี้ต้องชำระหล่อซะผมเกือบตายครับเข้าเกมยังไม่ถึง1นาทีขอดูของหน่อยดิมีอะไรมาบ้างโอเคได้มาเป็น RPK ครับกับลิกดำ เฮ้ยมีตัวมาแย่งปะเนี่ยมั่วของวะเนี่ยเพิ่งหายแค้นไปเมื่อกี้อยากจะให้ผมแค้นอีกแล้วครับ ฮ่าฮ่าแบบนี้ต้องโดนครับ เอาดิหยิบสิที่จะมั่วของก็ลองดูพี่ชายนี่มือเร็วจริงครับ หลังจากที่เคลียร์ปั๊มน้ำมันเสร็จครับก็หนีพ้นกับการฟาร์มข้างในคลังแสงฮะแต่จะว่าไปเกมนี้มาเจอหนูคลังแสงครับล่อเพื่อนผมไปกินทีละตัวเลยล่ะครับทำเอาผมเนี่ยไม่กล้าที่จะวิ่งเลยล่ะครับกลัวว่าหนูคลังแสงเนี่ยจะล่อผมไปอีกคน มันช่างดุจริงๆครับเอาซะจนเวลาจะหมดก็ยังไม่ขยับเลยระหว่างนี้ก็เคลียร์ของครับเวลาก็ใกล้จะหมดจำกัดซะเหลือเกินครับเวลาเนี่ยมาดูศพข้างล่างที่เพื่อนยิงไว้กันบ้างครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะหมดกันแล้วครับบางอย่างเนี่ยก็เก็บไปไม่หมดครับทั้งปืนดีๆทั้งลีกดีๆเนี่ยก็เพียบเลยแหละครับทั้งหมดในเกมนี้บารมีเพื่อนทั้งนั้นครับ และเกมนี้ผมก็ได้ออกอย่างปลอดภัยครับปลอดภัยคนเดียวครับเพื่อนออกไม่ได้แต่ก็น่าเสียดายอยู่ครับไม่ได้เก็บอะไรติดไม้ติดมือไปให้เพื่อนเลยแต่ก็ยังว่าครับเวลามันจำกัดครับขนาดของตัวเองเนี่ยยังเก็บอะไรก็ไม่รู้ครับเก็บได้เก็บไปก่อน